200ไม่ได้เหรออยากได้200
เออ อีก10 บาทก็ไม่ให้เนาะ
โล 200
200ก็ไม่ 200
โล190ค่ะ
มันก็เขียวเยอะนะเนาะ
200ไม่ขายค่ะ
เขาชอบเขียวๆนะเตี้ย
อืม
อันนี้มันหลงเขาชอบเขียว
มัน แดงเขาขายยากอย่างเงี้ย
อืม
พ่อค้าไม่ชอบ
ทุกมือเขาเก็บเขียวเขียว
อืม
เนี่ยเขาไม่เก็บแดง
นี่สองสีนี่ก็ดีเนี่ยสองสี
ได้กี่ทุ่งเนี่ยทุ่งละ10 โลเลย
10 โลจ้า 1,900 จ้าถุงหนึ่ง1,900นะคะ
10 20 30 40 อืมได้รวยเจ๊คมรวยเลยวันนี้
สาธุ รวยยืมตังค์จะสวดดูสิ
1,900 นะคะ 1,900 ค่
อืม
รวยแต่ยายคมมาตาเจรีบ่รวย
ะ
อืม
แต่ละตัวนะ
อืม
แล้วจะยายคมเนาะยายสวดก็ได้ว่าบาปเพิ่นหลาย
อืม
รวยน้ำกันนั่นล่ะ
แล้วบ่เฮ็ดเนาะ
แล้วเรามาควักไวๆเลยทดได้เท่าไหร่คม
เออ
อืม
มือใดก็ได้20ค่ะ25
20ยืนพื้นเนาะลาวนะ
20 25
20มันก็สวยดูกันนะเขียวบ้ง
เขียวค่ะสวยค่ะ
อืม สวยบ้งบ้ง
คนทำก็สวยค่ะ
คนทำก็งาม
คนทำก็สวยนะคะ คุณน่ะ
พระคีไทยล่ะเรานะ
บ่รู้
เจ๊70หรือ50จ้า80
80ค่ะ
ตะกี้ไทยโล80ค่ะ
รู้ทำไมแพง
เอามันแพงแล้วค่ะ
มันแพงเนาะ
มันดีด
มันหมดแล้ว
มันหมดแล้วถึงได้แพงว่างั้น
มันหมดแล้ว
มันหมดแล้วมันได้ก้นร่องแล้วถึงแพงไม่ใช่ก้นร่องแล้วมันถอนไม่หมดสักที
อืม
มันเยอะแต่คน
อืม
มันไม่มีก้นร่องเลย
น้อย มีแต่
คนละครึ่งเหรอ
ทีเล็ก
คนทำ
คนทำได้20จ้า
คนทำได้50 เจ้าของก็ 30
นึกว่าคนละครึ่ง
โอ้ยคนละครึ่งไม่ได้หรอกค่ะเจ้าของไม่ได้กิน
ไปช่วยกันขึ้นน้ำไง
ถ้าไปนั่ง
เดี๋ยวปุ๋ยพันกว่าบาท
ขึ้นน้ำได้ตี 3
ไปช่วยกันขึ้นน้ำไงคนละครึ่ง
ไปนะแจ้ไปทำด้วยกัน
ถนนนะไหลถนนลงมาหลังหลังมันก็ไปไหนของมันเข้าป่าเข้าลูก
มันก็ไหลซึมลงไปนั่นแหละ
ไม่ไหลมันไม่พอไปถึงหรอกแม่มันไม่ได้
โอ้ยมันเต็มง่ายหรอก
อืม
ไหลลงไปหันกระเบิดแล้ว
ไล่ลงไปนั่นมันก็แห้งแล้วอะ
เออ
เออรู้แล้วแหงเยอะแยะ
อืม มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกมันเยอะเพราะตรงนั้นมันเนินใช่ไหมล่ะมันก็ต้องเป็นจุดลงมาน้ำมันไล่แรงอะ มันก็ไล่ลงมามันก็กระจายไปหมดเลยบานเต็มถนนแห้ง แล้วถนนร้อนๆ